สวัสดีเพื่อนๆชาวจินจิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 158 ซึ่งจะเป็นคลิปที่ 3 ของวันเนาะก็ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากรถม้าล่องเมคานั้น ที่เหมือนมันนั้นจะกลับไปยังจินจิงซานทว่าอย่างไรก็ตามมันกลับหันหัวกลับมายังฝั่งเมืองถังซีไม่รู้ว่าพวกเขามีความต้องการอะไรถึงได้กลับมายังที่นี่อีกครั้ง หลังจากที่จินถิงซานนะครับได้รับชัยชนะเหนือ10คนทรงในตำนาน บัดนี้นั้นรถม้าล่องเมคาที่ได้บินจากไป มันกลับหันหัวกลับมายังทิศทางของเมืองถังซีพวกเขานั้นกลับมาทำอะไรทำให้เราชาวเมืองนั้นถึงกับต้องรู้สึกตกตะลึง ชาวเมืองบางส่วนนั้นนะครับได้วิ่งหนีเตลิดเปิดโปงและในเวลานี้รถม้าล่องเมคาได้เคลื่อนที่มาอย่างช้ามาก ในขณะเดียวกันนั้นลู่โจก็ได้แต่สำรวจพื้นแผ่นดินเบื้องล่าง ใช่แล้วในที่สุดพวกเขาก็กลับมามองเห็นได้อีกแล้ว เอาล่ะ รีบตามหาผู้อาวุโสหัววูเต๋าซะ ขอรับท่านอาจารย์ หมิงซื่ออินและตวนมู่ทรงได้ยินแบบนั้นไม่รอช้ากระโดดลงจากรถม้าในทันที ในขณะที่ลงจากรถม้านั่นเอง ผู้ฝึกยุทธจากเมืองตังซีก็เห็นแบบนั้น พวกเขาก็ต่างวิ่งหนีไปอย่างสุดชีวิต หมิงซื่ออินที่เห็นแบบนั้นนะครับเขาก็พูดขึ้นในทันทีว่า เฮ้อ ไอ้พวกนี้ช่างขี้ขลาดเสียจริง มันกลัวอะไรกันนักกันหนา เฮ้เฮ้เฮ้ตวนมู่เซิงกล่าวต่อนะครับ ไม่แปลกหรอกนะที่พวกเขาน่าจะกลัวกัน เฮ้ศิษย์พี่นี่ช่างฉลาดหลักแหลมจริงๆ ข้าคิดว่าผู้อาวุโสหัวคงอยู่ไม่ไกลจากแถวนี้เป็นแน่ หมิงซื่ออินได้พูดออกมาหลังจากหันไปมองรอบๆหลัวชีซานเองก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ธรรมดาธรรมดา ข้าเป็นห่วงผู้อาวุโสหัวว่าจะไม่สามารถรับมือกับชายคนนั้นได้ ไม่ต้องห่วงในตอนนี้ตาผนึกพลังประทับทั้งหกของผู้อาวุโสน่ะได้เพิ่มพลังมากขึ้น ข้าคิดว่าเพลงดาบ13หน้าของหลัวชีซานไม่สามารถที่จะทำอะไรเขาได้แน่ ถ้าหากเป็นแบบนั้นจริงๆ ถ้าข้าเป็นหลัวชีซานที่ไม่สามารถทำอะไรได้ป่านนี้ข้าคงคิดจะหยุดโจมตีไปแล้วล่ะตวนมู่เซิงนะครับพูดออกมาอย่างดูถูกดูแคลนหมิงซื่ออินนะครับตัวเขาไม่ได้เข้าใจคำพูดของตวนมู่เซิงเลย แต่ถึงแบบนั้นหมิงซื่ออินก็ไม่ได้คิดแย้งอะไร เฮ้งั้นเหรอท่านพูดถูกแล้วล่ะศิษย์พี่ แคลกแคลกเฮ้นั่นมันเสียงอะไรกันหมิงซื่ออินหันกลับไปมอง ในตอนนั้นเองนะครับก็มีมือของใครบางคนปรากฏขึ้นมาเหนือพื้นดินที่ไม่เกรียมหมิงซื่ออินนะครับรีบกระโดดถอยกลับมาด้วยความตกใจ เขาชี้ไปที่มือนั่นนะครับก่อนจะพูดขึ้นเฮ้อะไรนะศพมีชีวิตอย่างนั้นเหรอ ทว่าอย่างไรก็ตามนะครับ หลังจากตั้งสติได้หมิงซื่ออินก็เลิกคิดแบบนั้น มันจะมีศพบ้าที่ไหนกันล่ะ รอดจากแรงระเบิดอันมหาศาลขนาดนั้นไปได้ หมิงซื่ออินไม่รอช้านะครับ เมื่อนึกเช่นนั้นได้คนแรกที่เขาพอที่จะนึกได้ว่าจะมีใครกันนะที่รอดจากสุดยอดพลังระเบิดนั้น หน้าของฟานซุยเหวินก็ได้ลอยมาในทันที เพราะว่าในตอนนี้นะครับคนอื่นๆได้ตายไปพร้อมกับแรงระเบิดเมื่อครู่แล้วฟานซุยเหวินคงจะเป็นคนเดียวเท่านั้นที่มีโอกาสรอดชีวิต ส่วนลูกน้องของเขาอัศวินดำนั้น ในส่วนของยูจงและต้วนหยานฮงนั้นคงไม่แข็งแกร่งพอที่จะสามารถรอดมาจากแรงระเบิดอันมหาศาลนั้นได้ลู่โจในตอนนี้ยืนอยู่บนรถม้าเขามองลงไปที่พื้นและก็มองเห็นแขนเช่นเดียวกับหมิงซื่ออิน ท่านอาจารย์เป็นไปได้ไหมที่เจ้าของแขนนี้จะเป็นฟานซุยเหวินเจ้านี่มันดูเหมือนว่าจะทนทายากเสียจริงข้านะไม่อยากที่จะทำให้ฟานซุยเหวินต้องทรมานอีกต่อไปข้าจะต้องเป็นคนปิดชีพเขาเองหมิงซื่ออินพูดเสร็จนะครับได้ยกมือขึ้นเขาได้ชูเคียวแห่งผืนพิภพออกมาก่อนที่ จะปลดปล่อยพลังแสงเปล่งประกายออกมาจางๆตวนมูเซิงที่เห็นแบบนั้นถึงกับพูดไม่ออกเหศิษย์น้องสี่เป็นคนที่ชอบรังแกผู้ที่อ่อนแอมาโดยตลอดข้านะไม่แปลกใจเลยจริงๆหมิงซื่ออินเดินเข้าไปใกล้นะครับตอนนี้เขาก็ได้ยินบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาเสียก่อนขุดเหตวนมูเซิงรีบอธิบายท่านอาจารย์อยากให้เราขุดมันขึ้นมาเพื่อที่จะดูว่าเป็นใครกันแน่ยังไงล่ะอ๋องั้นเหรอขอรับได้ท่านอาจารย์หมิงซื่ออินรีบเก็บเคียวแห่งปืนพิภพนะครับในตอนนี้ตัวเขารู้สึกสับสนเล็กน้อยน่าเสียดายจริงๆหากได้สังหารศัตรูที่ทรงพลังแบบนี้เมื่อเป็นเช่นนั้นคงจะไม่มีใครกล้าดูถูกหมิงซื่ออินอีกเป็นแน่หมิงซื่ออินได้ดูแขนไปมาในตอนนั้นนะครับและพลังลมปราณของเขาได้ปรากฏขึ้นตัวเขาอัดพลังลมปราณที่มีลงไปสู่พื้นแผ่นดิน ตูมหมิงซื่ออินเห็นผู้ที่อยู่เบื้องล่างก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก ท่านอาจารย์ เจ้าหมอนี่ก็คือฟานซุยเหวินข้าไม่คิดมาก่อนเลยว่ามันจะรอดจากแรงระเบิดขนาดนั้นมาได้นี่มันปาฏิหาริย์ชัดๆ ก็จนถึงตอนนี้นะครับจาก EP ที่แล้วที่ฟานซุยเหวินเขาเสียสละเนี่ยแอบคิดลึกๆว่าถ้าหากฟานซุยเหวินเนี่ยได้เข้าจินถิงซานเนี่ยคงจะสนุกน่าดูเนาะเพราะว่ามันจะเพิ่มพลังให้กับศาลาโมเตียนได้เป็นอีกมากมาย ลู่โจที่ได้ฟังแบบนั้นนะครับก็ได้พูดขึ้นเหมีเคล็ดวิชาแห่งลัทธิเต๋าหนึ่งที่มีชื่อว่าเคล็ดวิชาโลหิตแคล้วคลาดการจะใช้เคล็ดวิชานั้นได้ต้องใช้แก่นแท้ของพลังชีวิตตัวเองยาวนานกว่าหลายสิบปีรวมไปถึงพลังลมปราณในจุดตันเถียนถ้าหาก ตรงตามเงื่อนไขแล้ว ก็ทำให้ผู้ที่ ครอบครองหรือผู้ที่สามารถใช้พลังนั้นสามารถสร้างชั้นพลังป้องกันให้กับร่างกายของผู้ที่เป็นเป้าหมายได้ คนที่ได้ยินแบบนั้นนะครับที่ยืนอยู่บนรถม้าต่างก็ตื่นตกใจฟานสงก็ได้ตกตะลึงนะครับและเขาก็ได้ตั้งสติจากนั้นพยักหน้าก่อนจะพูดขึ้นแต่ถึงแบบนั้นผู้ที่ใช้เคล็ดวิชาโลหิตแคล้วคลาดนั้นจะต้องจ่ายค่าตอบแทนอันสูงส่งอยู่ดีถ้าหากจุดตันเถียนของผู้ใช้เคล็ดวิชาได้รับความเสียหายไปเมื่อถึงตอนนั้นวรยุทธ์ทั้งหมดที่มี ที่เขาเคยฝึกฝนมาก็จะต้องหายไปทำไมฟานซุยเหวินถึงได้ทนมาถึงขนาดนี้ได้ล่ะสำหรับผู้ฝึกฝนใช้เคล็ดวิชาโลหิตแคล้วคลาดเมื่อใดก็ตามที่เขาใช้เคล็ดวิชาโลหิตแคล้วคลาดไปนั้นเคล็ดวิชานั้นจะสามารถช่วยชีวิตของผู้ใช้เอาไว้ได้แต่ถ้าหากพลังวรยุทธ์ที่มีนั้นถูกทำลายไปการเป็นแบบนั้นมันก็ไม่ต่างอะไรจากคนที่ตายไปแล้วทำไมฟานซุยเหวินนั้นถึงเลือกที่จะอยู่ต่อแบบนี้ทุกคนที่เห็นเช่นนั้นต่างก็รู้สึกงุนงงเพราะว่าพลังนั้นนะครับที่สั่งสมมาเป็นเวลาหลายสิบปีหรือหลายร้อยปีนั้นเป็นส่วนสำคัญเป็นอย่างมากหากเสียมันไปก็ต่างอะไรจากการที่คนคนหนึ่งนั้นได้ สละทุกอย่างของชีวิตไปแล้วกันเล่าหมิงซืออินได้ตรวจสอบร่างกายของฟานซุยเหวินอย่างใกล้ชิดและเมื่อเข้าไปใกล้ๆสีหน้าของหมิงซืออินก็ได้เปลี่ยนไปในทันทีเฮ้ท่านอาจารย์เจ้าหมอนี่มันยังหายใจมันยังมีชีวิตอยู่แต่ถึงแบบนั้นเขาก็กลับอ่อนแอมากข้าคิดว่าคงจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดแล้วที่จะจัดการสังหารเขา เพราะแบบนั้นข้าเองก็จะได้จัดการกับยอดฝีมือด้วยตวนมู่ซึงนะครับถึงกับพูดไม่ออกฮีฮีฮีโจจี้เฟิงเองก็รู้สึกสับสนมากเช่นกันตวนมู่ซึงได้แต่จ้องมองหมิงซื่ออินด้วยความรังเกียจสำหรับเขาแล้วเขานั้นไม่ชอบซ้ำเติมคนที่กำลังล้มอยู่โจจี้เฟิงนะครับถือว่าเป็นศิษย์คนแรกของสำนักดาบสวรรค์ถึงแม้ว่าเขาจะถอนตัวออกมาแต่ลึกๆแล้วโจจี้เฟิงยังคงนับถือเส้นทางแห่งคุณธรรมอยู่ถึงแม้ว่าเขานั้นอยากจะช่วยฟานซุยเหวินสักแค่ไหนแต่ตัวเขาก็ไม่กล้าที่จะพูดออกมาหมิงซื่ออินได้เรียกเคียวแห่งผืนพิภพออกมาอีกครั้งลูโจนะครับก็ได้ ลูบเคราของตัวเองก่อนที่จะมองไปที่ฟานซุยเหวินอย่างไม่แยแสเฮ้อฟานซุยเหวินน่ะก็วีรกรรมมาโดยตลอดข้าคิดว่าเจ้านั่นคงจะไม่ได้คาดหวังผลลัพธ์นั้นแน่ข้าคิดว่าฟานซุยเหวินน่ะ คงจะเป็นคนเลือกทางนี้เองฟานสงก็ได้พูดขึ้นข้าน่ะคิดว่าฟานซุยเหวินอยากมีชีวิตอยู่ก็เพื่อเป็นสักขีในการใช่แล้วเพื่อเป็นสักขีพยานในความตายของมอลลี่ก็แค่นั้นหีแล้วทำไมพวกเราต้องไปทำตามความปรารถนาของมันด้วยล่ะไร้สาระ เจ้าคิดว่าจินจิงซานน่ะเป็นสำนักฝ่ายธรรมะแห่งการกุศลอย่างนั้นเหรอไม่มีเวลาอีกต่อไปข้าจะดับลมหายใจสุดท้ายของเจ้านั่นเองข้าจะทำให้มันจบลงภายในดาบเดียวหมิงซืออินรู้สึกกังวลเล็กน้อยนะครับก่อนที่ตัวเองจะลงมือต่อไปตวนมู่เซิงไม่อาจจะทนดูได้อีกต่อไปเขารีบดึงตัวหมิงซืออินกลับก่อนที่จะพูดขึ้นเฮ้ศิษย์น้องสี่พวกเราน่ะต้องหาผู้อาวุโสหัวก่อนสิถึงจะถูก ท่านพูดถูกแล้วล่ะศิษย์พี่หมิงซืออินพยักหน้า ศิษย์พี่ศิษย์น้องทั้งสองคนนะครับหันไปมองรอบๆอีกครั้งนอกเหนือจากเราผู้สังเกตการแล้วก็ไม่มีใครอื่นอยู่แถวนั้นเลย ในตอนนี้นอกเหนือจากผู้ฝึกยุทธของเมืองถังซีที่หนีไปแล้วบางคนก็ได้แต่คุกเข่าลงกับพื้นเนื่องจากพวกเขานั้นมีวรยุทธ์ต่ำต้อยเกินไปและเพราะแบบนั้นเองพวกเขาทั้งหลายได้แต่คุกเข่าด้วยความสั่นกลัวนะครับไม่มีแรงแม้แต่จะก้าวหนีออกจากสถานที่แห่งนี้ในตอนนั้นนะครับลู่โจก็พูดมาอีกครั้งเอาล่ะพาเขากลับไปที่จินถิงซานซะเฮ้อะไรนะพากลับไปจินถิงซานฟานซุยเหวินเป็นผู้ที่มีพลังร่างอวตารดอกบัวแปดกีบและเพราะเจ้านั่นเกลียดม่อลี่มากพวกเราควรเรียกเก็บมันไว้ลู่โจกล่าวขึ้นเย่สำเร็จนะครับในที่สุดฟานซุยเหวินก็ได้กลับไปที่จินถิงซานจะในฐานะไหนก็ดีพระเอกของเราเลือกเก็บไว้แล้วก็มันจะมีผลสำคัญมากนะครับในอนาคตขุมกำลังของจินติงซานในตอนนี้คือเอาจริงๆโคตรอ่อนแอนะครับมันมีผู้ที่เป็นตัวชนอยู่แค่ไม่กี่คนหมิงซื่ออินต้วนมู่เซิงผู้โสวัวแค่นั้นแหละครับถ้าได้ฟานซุยเหวินมาอีกคนนึงอ่ะคือแบบโหยมันเพิ่มความแข็งแกร่งให้อีก 10%เลยโอเคครับต่อกันฟานซุยเหวินน่ะมีพลังร่างอวตารดอกบัวถึง8กีบและเพราะเจ้านั่นเกลียดมอลี่อย่างมากเราควรจะเก็บเขาไว้ลู่โจพูดขึ้น รับทราบครับท่านอาจารย์หมิงซื่ออินนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ชอบฟานซุยเหวินแต่ถึงแบบนั้นเขาไม่กล้าเสียขัดคำสั่งของผู้เป็นอาจารย์หมิงซื่ออินได้ยกฝ่ามือของตัวเองขึ้นก่อนจะขุดฟานซุยเหวินขึ้นมาในตอนนี้นะครับร่างกายของฟานซุยเหวินกลับมีพลังอีกครั้งฟานซุยเหวินนั้นได้รอดพ้นจากความตายแล้วนั่นเองหลังจากที่ใช้เคล็ดวิชาเวหาพงพนาช่วยฟานซุยเหวินในตอนนี้ตัวเขานั้นนะครับ อาการของเขากลับมาคงที่แล้วหมิงซื่ออินที่ได้รักษาฟานซุยเหวินเบื้องต้นเสร็จก็ได้อุ้มเขากลับมาที่รถม้าลอยฟ้าล่องเมฆาอีกครั้งผู้อาวุโส โจจี้เฟิงได้ชี้ไปที่ทิศตะวันออกนะครับและเพราะว่าตัวเขากำลังอยู่บนรถม้าเพราะแบบนั้นเขาจึงมองจากระยะไกลกว่าผู้ที่อยู่เบื้องล่างในตอนนั้นเองฮั่ววูเต๋าก็ได้ลากร่างอันอ่อนล้าของตัวเองกลับมาเสื้อผ้าของเขานั้นขาดรุ่งริ่งใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยบาดแผลและฮั่ววูเต๋านั้นก้าวอย่างหนักแน่นเพื่อที่จะไปหาพวกต้วนมู่เซิงต้วนมู่เซิงที่เห็นแบบนั้นก็ได้รีบเดินไปหา ผู้โสฮั่ววูเต๋าแล้วรีบช่วยพยุงตัวเขาไว้หลังจากตวนมู่เซิงได้ถามออกมาสงสัย หลังจากนั้นนะครับตวนมู่เซิงก็ได้ถามออกมาอย่างสงสัยเอ๋ท่านผู้โสหัวแล้วหลัวชีซานล่ะอยู่ที่ไหนกัน หัววูเต๋านะครับได้แต่ถอนหายใจเขาเหลือบมองไปที่ตวนมู่เซิงก่อนที่หันไปมองลู่โจบนรถหมา ทักษะการใช้ดาบของเจ้านั่นแข็งแกร่งเกินไป ข้านะไม่สามารถทำอะไรเจ้านั่นได้เลย ลู่โจมองไปที่ฮั่ววูเต๋าอย่างตั้งใจก่อนจะพูดขึ้นเฮ้อแต่เจ้านั่นก็ทำอะไรเจ้าไม่ได้เช่นกันใช่ไหมล่ะ สุดท้ายแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าฮั่ววูเต๋าจะมีพลังใหม่แต่ถึงแบบนั้น เขาก็มิอาจที่จะเอาชนะศัตรูได้ สิ่งที่ฮั่ววูเต๋าจะทำได้ก็แค่การต้านทานการโจมตีไปเรื่อยๆ จนกว่าหลัวชีซานนั้นจะหมดความอดทนฮั่ววูเต๋าได้พยักหน้า ใช่แล้วผู้อาวุโสจี สุดท้ายพวกเราทั้งสองนั้นได้เสมอกัน เฮ้แล้วหลัวชีซานเจ้านั่นไปไหนแล้วหมิงซื่ออินพูด เออ เจ้านั่นไปแล้วนะเฮ้หมิงซื่ออินได้เวียงแขนอย่างไม่พอใจ หลังจากนั้นเขาก็ได้พูดต่อ เจ้ากล้าปล่อยให้คนที่มาลบหลู่จินจิงซานหนีไปได้ยังไง ทุกคนนะครับจับจ้องไปที่ฮั่ววูเต๋าตายที่สุดแล้วฮั่ววูเต๋ามาจากสำนักหยุน บางทีผลการต่อสู้อันอาจจะไม่ได้จบลงด้วยการเสมอ มีโอกาสที่ผู้อาวุโสคนนี้นั้นอาจจะชนะหรือปล่อยให้ศัตรูที่เป็นอดีตสหายหนีไป แต่ถึงแบบนั้นก็ไม่มีใครสามารถร่วงรู้ความจริงได้ สุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีพยานรู้เห็นในเหตุการณ์การต่อสู้ที่เกิดขึ้นนี้ ฮั่ววูเต๋าที่ได้ยินแบบนั้นตอบกลับมาในทันที เฮ้อทุกๆคำที่ข้าพูดออกมานั้นล้วนแล้วแต่เป็นความจริง ถ้าหากท่านปรมาจารย์ไม่เชื่อข้า ข้ายินดีรับโทษและรับผิดทุกอย่าง พอได้แล้ว พระเอกของเราพูดขึ้นมานะครับ ลู่โจรีบยกมือขึ้นจากนั้น ออกคำสั่ง ตัวทีครับ ลู่โจยกมือขึ้นอย่างช้าๆนะครับ ก่อนที่จะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ไม่เป็นไร ข้าเชื่อเจ้า วัววูเต๋าได้พยักหน้าด้วยความตกใจ หลังจากนั้นเขาก็ได้คารวะลู่โจขอขอบคุณมากครับท่านปรมาจารย์จี ในเวลาเดียวนั้นนะครับ ติง ลู่โจก็เห็นค่าความภักดีของวัววูเต๋าเพิ่มขึ้นถึงอีก 5% ตวนมู่เซิงได้พาวัววูเต๋ากลับมาที่รถม้าล่องเมคา เอาละทีนี้คนทุกคนนะครับ สมาชิกหลักของจินถิงซานก็กลับมากันครบแล้ว พวกเขาก็ไม่รอช้า เอาละพวกเราจินถิงซาน กลับบ้านกัน รับทราบค่ะครับ ในตอนนั้นนะครับ ในขณะเดียวกันจาก ในขณะเดียวกันนั้น จาก ที่ ในขณะเดียวกันนั้นนะครับ ที่อยู่ห่างจากจุดระเบิดไปกว่า3 ไมล์ด้วยกัน หลัวชีซานได้ปักดาบของตัวเองลงบนพื้นดินก่อนที่จะบ่นพึมพำกับตัวเอง น้อยเนี่ยเจ้าแกนั่นมันเก่งกาจจริงๆ ถ้าหากเจ้านั่นไม่ใช้พลังลมปราณไปปรับ ป้องกัน เวทมนต์คาถาข้าคนนี้เห็นทีต้องพ่ายแพ้เป็นแน่ ใครจะไปรู้กันละว่า นักบุญแห่งดาบอย่างข้านั้นจะต้องหนีจากการต่อสู้มาด้วยสภาพที่สะบักสะบอมเช่นนี้ ก็สรุปแล้วผลการต่อสู้ก็น่าจะเสมอจริงๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญในฝ่ายของฮั่ววูเต๋าน่าจะเป็นฝ่ายได้เปรียบด้วยซ้ำ เพราะว่าเขาแบ่งพลังส่วนหนึ่งไปในการปกป้อง <coughs> รถม้าก่อนหน้านี้ด้วย น้อยแน่ช่วยไม่ได้ข้าคงได้แต่ลืมไปละนะหลัวชีซานนะครับส่ายหัวออกมาอย่างช่วยไม่ได้ในตอนนี้เองหลัวชีซานที่กำลังจะจากไปทว่าอย่างไรก็ตามนะครับในเวลานั้นสิ่งที่ทำให้พวกเราทุกคนต่างก็ต้องตกตะลึงมันได้เกิดขึ้นในตอนนั้นเองชายผู้ใช้ดาบชุดเขียวก็ได้ปรากฏขึ้นมาอย่างเงียบๆชายที่อยู่เบื้องหน้านะครับมันได้อยู่ห่างไปกว่า50 เมตรชายใช้ดาบชุดเขียวชายคนนั้นนะครับก็ได้เอ่ยปากพูดขึ้นสวัสดีแม้ว่าจะไม่มีเรี่ยวแรงอะไรมากนะครับแต่หลัวชีซานนั้นก็ไม่ได้จะไม่ระมัดระวังตัวเองตัวเขาเห็นผู้ที่ใช้ดาบชุดเขียวปรากฏขึ้นถึงกับต้องรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเจ้าคือ ข้ามีชื่อว่ายู่ฉางหลงดวงตาของหลัวชีซานนะครับได้ฟังแบบนั้นถึงกับต้องเบิกกว้างตัวเขานั้นกำดาบแน่นจนตัวสั่นในตอนนี้ตัวเขาไม่มีเรี่ยวแรงมากพอที่จะสู้กับ ดาบปีศาจยู่ฉางหลงได้อีกต่อไปน้อยเนี่ยดาบปีศาจอย่างนั้นเหรอ ในฝั่งของยู่ฉางหลงนะครับที่ได้ยินในส่วนของหลัวชีซานเรียกฉายาของตนเขาก็พูดขึ้นมาในทันทีเฮ้อนั่นก็แค่ฉายาของข้าเท่านั้นมันไม่มีความหมายอะไรที่จะพูดถึงหรอกนะยู่ฉางหลงได้หันกลับมาพูดกับหลัวชีซานหลัวชีซานได้ก้าวถอยหลังข้ามาที่นี่เพราะคำสั่งของท่านเจ้าสำนักแห่งความบริสุทธิ์ ข้ามาเพื่อชำระล้างมลทินให้กับสำนักของพวกเราข้าไม่ได้มีความตั้งใจอะไรจะเป็นศัตรูกับจินถิงซานของเจ้าหรอกนะเจ้ากำลังกลัวสินะไม่ข้าไม่ได้กลัว ไม่เจ้านั่นแหละกลัวอยู่ช้างหลงส่ายหัวเบาๆนะครับหลังจากนั้นเขาก็ได้เผยเห็นถึงรอยยิ้มที่ชั่วร้าย ไม่ต้องกังวลไปข้านะไม่ฟันพวกที่ใกล้ตายหรอกนะหลัวชีซานนะครับไม่ได้เชื่อคำพูดอะไรเลยเจ้านะมันอ่อนแอใช่แล้วหลัวชีซานเจ้านะอ่อนแอเกินไป หลัวชีซานนะครับเขาไม่เคยถูกล้อเลียนแบบนี้มาก่อนน้อยแน่ศิษย์ของจินจิงซานผู้ชั่วร้ายจะไม่ทำร้ายคนไม่มีทางสู้อย่างนั้นเหรอไร้สาระก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตอนนี้เดี๋ยวก็มาดูต่อกันในตอนหน้า159ว่าดาบปีศาจยู่ฉางหลงลูกศิษย์คนที่สองของปรมาจารย์มหาวายร้ายจีเทียนเต้าจะได้เข้าปะทะกับนักบุญแห่งดาบหลัวชีซานหรือไม่แต่อย่างที่ว่าแหละเนาะยู่ฉางหลงคงจะไม่ฟันคนที่อ่อนแอหรอกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่ามันมาที่นี่เพื่อทำอะไรจะบอกว่ามาช่วยอาจารย์ก็ไม่เชิงเพราะว่ามันมาสายหรือว่ามันจะมาเล่นงานพระเอกก็ไม่ทันนะครับเพราะว่ามันมาไม่รู้ว่ามันมาทำไมเดี๋ยวมาหาคำตอบในตอนหน้า แล้วก็ฟานซุยเหวินเนี่ย ได้กลับไปจินถิงซานแน่นอนไม่ว่าจะในสถานะนักโทษหรือว่าสถานะผู้อาวุโสก็พระเอกคงจะเก็บไว้ใช้งานก็อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวละครนี้ค่อนข้างมีมิติ เป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างชอบดีแล้วนะครับ มันเป็นถึงผู้ที่มีร่างอวตาร8กลีบเนาะถึงแม้ว่าจะใช้เคล็ดวิชาอะไรของมัน แล้วทำให้พลังบางส่วนเนี่ยหายไปก็เถอะ แต่ยังไงซะมันก็ยังมีในส่วนข้อมูลและพระเอกของเราเอ่ยมากับปากว่าเจ้านี่มีประโยชน์ยังไงในตอนหน้าเขาก็อาจจะมีโอกาสค่อนข้างสูงที่ได้เป็นสมาชิกของจินจิงซานอย่างเป็นทางการ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงบ้างกับในส่วนของ ฟานซุยเหวินโอเค วันนี้ก็จบไปแค่นี้ก่อนนะครับ พักก่อน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ